ข่าวประชาสัมพันธ์อื่นๆที่น่าสนใจกันค่ะอ่ะสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวแรกนะคะ เอาไปที่เรื่องที่น่าสนใจในวงการกอล์ฟของเรากันค่ะ
สนามกอล์ฟ RSU Vista Golf Course ลงนามในสัญญากับ Beyond Green นะครับ เพิ่มรถกอล์ฟไฟฟ้า มีไฟหน้า ไฟเลี้ยว มีช่อง ยู เอส บี ชาร์จมือถือ รับการออกรอบไนท์กอล์ฟเต็มอิ่มนะครับ แถลงข่าวเซ็นสัญญาณคลับเฮาส์เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
โดยดรศศิธาราพิชัยชาญณรงค์ประธานกรรมการบริษัท RSU Vista Golf Course จำกัดเป็นประธานแถลงข่าว การลงนามในสัญญากับบริษัท Beyond Green จำกัด ร่วมกับนายอมฤตสุวรรณเสวตประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Beyond Green จำกัด เพิ่มรถกอล์ฟไฟฟ้าสำหรับใช้ในสนามกอล์ฟ RSU Vista Golf Course เป็น สองร้อย คัน จากแต่เดิมที่สนามกอล์ฟเคยมีรถให้บริการเพียง แปดสิบ คัน แล้วเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน และเพิ่มเป็น สองร้อย คันตามลำดับ
ทั้งนี้รถกอล์ฟไฟฟ้ารุ่นใหม่ พร้อมให้บริการในยามค่ำคืนสำหรับการออกรอบไนท์กอล์ฟอย่างเต็มอิ่ม รองรับการออกรอบตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ทั้งนี้รถกอล์ฟไฟฟ้าทุกคันนะครับ ชาร์จไฟจากระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ของสนามกอล์ฟและเก็บพลังงานไว้ใช้นานในแบตเตอรี่ลิเธียม ที่มีประสิทธิภาพสูงสำหรับการใช้งานอย่างต่อเนื่อง